นะครับวันนี้ก็พา เด็กๆน้อยมาหว่านแหครับ หว่านแหภาคสอง วันก่อนไม่ค่อยหมานนะครับวันนี้ไม่รู้จะหมานหรือเปล่าครับก็ ดีกว่าที่สอนให้เด็กๆนะครับห่างไกลกับยาเสพติดนะครับ นี่ครับ อ๋อ ให้รู้จักว่าทำมาหากินนะครับดีกว่าที่ไปยุ่งกับยาเสพติดนะครับ เด็กแต่ละคนนี่ก็ม.1 ม.2 หมดแล้วครับ ไม่ใช่ เด็กน้อยนะครับเพราะว่าที่บ้านนอกก็นู่นแหละครับไปแล้วครับ สอนให้เขารู้จักทำมาหากินนะครับ อย่าไปยุ่งกับยาเสพติด ทำมาหากินได้ปลาตัวเล็กตัวน้อยมากินมันก็โอเคแล้วครับ ฝึกฝนให้เขาได้อยู่ในแบบว่า ยังไงเดีย นี่ครับ ไปแล้วครับวันนี้ก็มาเลาะห้วยอีกเช่นเคยนะครับ นี่ครับฝั่งนี้จะเป็นอีกห้วยฝั่งหนึ่งนะครับก็เราฝั่ง นี่ครับ นี่ก็จะเป็นของยายนะครับมะละกอ ครับแล้วก็ต้นกล้วยครับไปแล้วครับนู่นนะครับ มะละกอสุกก็เยอะนะครับนะ ไปแล้วครับอ๋อ โอ้ย เราก็มาถึงที่หมายแล้วนะครับ จอยพุ่นแหละจอยพุ่นแหละ เอาลงเมืองครับวันนี้ว่ามาสิได้อยู่ครับ จอดนี่ละ เทิงเลยขี้บงนะน้ำขี้ตมพุ่น
เอาปลา พูดถูกบ่
ก็สอบไปนี่แล้วเสียเอาเสียกระเป๋าไปวะ เอาละครับคลิปแรกอะได้256วิว ขอหลายๆเด้อครับ คุณครับลงแล้วครับผู้ เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อเลยครับว่าสิได้หรือบ่ได้ สิได้หลายบ่มื้อนี้มาเล่นน้ำขี้ตม เคสุดเลยพุ่นนะ ไปฝั่งเลย ไม่ยังเอียนวะ เอียนโอเค
ล่องแล้ว
เอา
แล้ว
บ่หมูนั่งเทิงลุงว่าโอเค
ลงมาหรือไม่
เดี๋ยว ไผสิหมานก่อนวะมื้อนี้
บนอยู่ดอกอยู่
<laughs> ไผสิหมานวะมื้อนี้ เออเคมันแล้วเคเลย เอาเดี๋ยวเข้ากันเดี๋ยวคอยติดตามนะครับว่าสิได้ปลาบ่ได้ปลานะครับเดี๋ยววันมาหมายที่สอง ครับผมครับตอนนี้นะครับ เอาละครับน้องเคได้แล้วตัวนึงครับนี่มันมานครับ โอ้ตัวกำลังงามเลย เจ้าเจือ ปลาคอใหญ่มาฮอดแล้วนี่ครับ เป็นไง
เร็วๆได้เตรียมเลยได้
นี่ละทำนี่ละ ปื๊ดกำลังขักเคทำนี่
ว้าย
ใส่เจือ
เข้าไปเลย
กำลังเอาเหียเว้ย มันไม่มีคูณบ่ พี่
เอาไปเอาออกไปเดี๋ยววะ
โยโย่
โอ้ย
ตีเหียอยู่ใส่ พี่ตีเหียอยู่พี่
นี่
โยโย่กลับมาสักก่อน
อยู่นอกแหอยู่ในแหอยู่
ผมอยู่ในเหียแล้วเนาะ เอาครับเต็มแรกแหกหมาน บักอ้วนบายเห็ดเป็นเลยเว้ย พูนเขาไม่มีฟังแล้วเนาะเดี๋ยวมันออกได้คำจุบเจือ
นี่ใช่ปะ
มันก็นิ่งแหละ ฮานครับได้แล้วครับเต็มแรกแหกหมานครับพูน ฮานพี่จุบเจือ เอาครับเดี๋ยวมาติดตามรับชมกันต่อนะครับ ว่าที่ได้จากตัวครับวันนี้ครับตัวแรกครับแหกมาแล้วน้องคีบายแล้ว ว่าสิเปิดซ่องให้ยังไม่ได้ยังไม่เห็นให้อยู่นี่ ไปมีช่อง YouTube ฝากคนที่ติดตามหลายๆด้วยครับเดี๋ยวสิเห็นให้หลานอยู่ วันนี้ตัวแรก โอ้เรียบร้อยเอาเดี๋ยวติดตามมันด้วยครับอันนี้มาห้วย หมายสองด้วยครับผมเป็นห้วยอันแรกครับเอา ติดตามมันครับ
เราจะลืมเรื่องในวันนั้นให้มันจำมาเก็บไว้คิดในสมอง แบบเป็นบ้าล่ะ กันอยู่ที่ได้บ้า ไล่ไป เออแล้วเออไม่เป็นไรไป
ตายมึง
หาไล่ควายก่อน เอ๊ะได้ที่หัดที่อันดำน้ำอยู่แล้ว
มาขึ้นมาปลาเบิ่งเร็วๆปลามาไป ครับเดี๋ยวได้ปลาแล้วครับเดี๋ยวก็จะกลับกันแล้วนะครับกับเด็กๆครับ ขึ้นมา
ที่ภาพจม
ใส่ได้หลายป่ะบักคิวบ่ได้โต คิวได้โตคิวได้โตใส่ เพราะตะโคใหญ่
อุ้ย
เอาลงนู้เบิ่งนู้ เอาแบบนี้
คิดอะไรปลาข้อใหญ่กับปลา ดุกกับปลากด
เดี๋ยว
นี่นะครับได้สำนี้แล้วครับมื่อนี้ก็ เอาอันนี้ซิเปอร์ซองหยังเค
บ่รู้
ซองยังบ่รู้มาลงกัน พี่บอกอ้วนได้โตมื้อนี้ เฮาบ่ได้โตไปเฮาวันนี้
หาว่าง
ไป
น้ำลึกอยู่ด้วย
ครับชีวิตของเด็กบ้านๆครับก็บ่มีหยังมากมายครับบ่ต้องไปเที่ยวเรียนห้างบ่ต้องไปหยังครับหาอยู่หากิน
อ่านออกมา
นี่นะครับของชีวิตสมัยผมน้อยๆผมก็แบบนี้แหละครับ ไปก่อนไปทางไหนดูนี่
พูดทางนี้แล้ว
เอา
ย่อรถคือเก่าอ่ะ
ย่อรถอีกเอามาไปเดี๋ยวน้ำหลัง
โอ้ลูกกี้นะอันลูกกี้ยกรถมาใส่บ่
บ่แล้วบ่สู้แล้วโยกซอยกู เอาละครับก็ สวัสดีครับชีวิตของเด็กบ้านๆครับก็นี่นะครับ ดีกว่าที่ไปยุ่งกับยาเสพติดนะครับ กาพูดเราไปแล้วครับคุณ เดี๋ยวกสินำหลังไปก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ ขอกดติดตามด้วยนะครับ นี่นะครับเป็นบรรยากาศของห้วยนะครับห้วยแล้วก็นี่ครับ ปลาก็ได้พออยู่พอกินนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ